จะถึงแล้วครับวิลา
ท้อแท้มาก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
นอนนอนใกล้ๆไอ้สามแยกนั่นไม่เหรอ
เป็นไงพี่เป็นไง
มันแจ้งนะพี่
โอ้ยครั้งแรกในชีวิต
แล้วพี่จะบอกว่าคือจะไม่มาอีกแล้ว
รอกูรอจบก่อนได้ไหม รอกูจบก่อนได้ไหม
อุณหภูมิตอนนี้ประมาณยี่สิบองศานะฮะ
หนาวมาก หนาวสุดๆเออได้ข่าวว่าตื่นมาตีห้านี่สี่ทุ่มครึ่งยังปั่นอยู่เลยนะฮะ
อ่าบ่นฮะบ่นฮะบ่นฮะ
มาทำอะไรตรงนี้ฮะ
พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงครับ
ตื่นตีห้าฮะ
ว้าวออกกี่โมงออกกี่โมง
อะไรนะ
ออกบ่ายสอง
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้เหรอ นี่กายตื่นสิบโมง